ทีนี้ไปเล่กันบ้างค่ะหนึ่งข้าราชการต้นแบบที่ต้องอยากให้คุณเนี่ยได้เล่กันนะคะต้องบอกว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นั้นค่ะต้องเกิดจากการมีส่วนรวมของทุกฝ่ายนายสมศักดิ์เหมาราหนึ่งในข้าราชการต้นแบบด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้อีเป็นบันผือติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเมื่อเปิดเมืองแล้วเนี่ยคนที่มาเที่ยวเบตงเนี่ยจะต้องปลอดภัย ตัวผู้ประกอบการเอง ตัวสถานที่เองที่อยู่ในเบตงที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องปลอดภัย และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเบตงเนี่ยก็ปลอดภัย
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทั้งในและต่างประเทศ การควบคุมและดูแลด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาต้องเข้ามาดูแลอย่างเข้มงวด
ผลการประเมินเราก็เป็นเทศบาล เราได้เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของประเทศ เรื่องขยะนี่เป็นโจทย์ใหญ่หลักๆของเราก็คือจะเป็นเรื่องของงานรักษาความสะอาดนะครับ เพราะเบตงเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ จริงๆแล้วการทำงานในพื้นที่นะครับ ถามว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ว่าเราจะได้รับการคัดเลือก แต่เรามองว่าสิ่งที่เราทำปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็เป็นงานหนึ่งเป็นโดยหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ
นายสมศักดิ์เหมราผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาหนึ่งในข้าราชการต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งได้นำการทำงานและการมีส่วนร่วมมาปรับใช้ในการดูแลพื้นที่ทั้งด้านสาธารณสุขการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาฟื้นฟูเพื่อให้ครอบคลุมรวมถึงด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อำเภอเบตงโดยเฉพาะการจัดการขยะ
โดยเรามีการจัดการขยะยิ่งทางคัดเลือกชุมชนต้นแบบมาสามชุมชน ขยะอินทรีย์ทำอย่างไร ถ้าชุมชนไหนที่มีชุมชนที่มีพื้นที่ก็ให้มีการเลี้ยงสัตว์ ชุมชนไหนที่เป็นเขตเมืองเราก็ให้ทำปุ๋ยหมัก ขยะรีไซเคิลก็คัดแยกไปขายเป็นรายได้กับ ครัวเรือน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราทำชุมชนต้นแบบสามชุมชนแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็อาจจะขยายโมเดลไปยังชุมชนอื่น
สิ่งสำคัญในการทำงานด้านสาธารณสุขในชุมชนและทำให้งานสำเร็จได้หน่วยงานภาครัฐต้องเข้าไปสนับสนุนและวางแผนจัดการระบบควบคู่กับการมีส่วนร่วมของประชาชนผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือนักท่องเที่ยว
การทำทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม เราถ้าไม่ดึงภาคประชาชน หรือว่าแกนนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับ งานบางอย่างเราไม่สำเร็จ เรารู้แต่หลักวิชาการ เรารู้แต่หลักทักษะ เราสามารถถ่ายทอดได้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคนที่ปฏิบัติคือประชาชน
ด้วยบริบทของพื้นที่อำเภอเบตงที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายการบริหารจัดการด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชนเข้ามาพัฒนาร่วมกันให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้เพื่อให้พื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก้าวไปสู่เมืองเบตงอย่างยั่งยืน
อืมเนี่ยต้องบอกว่าทำงานคนเดียวมันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าหากว่าเราจับมือแล้วก็รวมทำงานรวมกันถูกภาคส่วนเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเหมือนตัวอย่างที่เอามาให้ชมกันนะคะอืม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ อืม ค่ะ นั่นแล้วค่ะ